Don't you dare call us unworthy! I'll flatten you, you brat!
โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Dragonball Z DokkanBattle อีกแล้วนะฮะวันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครตัวฟรีอีกหนึ่งตัวนะสำหรับสายฟรีเลยนะเป็นตัวละครของคาเบะซูเปอร์ไซย่าทูนั่นเองนะครับเป็นตัวละครสีเขียวนะแล้วก็เป็นตัวฟรีเมื่อนานมาแล้วแหละนะปีหนึ่งได้เหมือนเดิมกับของทั้งที่ผมทำคลิปรีวิวไปคลิปที่แล้วเลยคล้ายๆกันเป็นตัวละครคล้ายๆกันเลยสายโจมตีเหมือนกันแล้วก็ defense ก็กากเหมือนกันเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะทำอะไรได้บ้างสำหรับตัวละครของคาเบะซูเปอร์ไซย่าทูตัวนี้นะครับผมโอเคนะ ก็ตัวนี้นะครับมันจะฟาร์มร่าง SR ร่างแรกเนี่ยตั้งแต่จักรวาลที่ 6 ที่เป็นอีเวนต์ของอีเวนต์เก่าเลยนะอีเวนต์โอ้โหเมื่อกี่ปีที่แล้วไม่รู้เหมือนกันอีเวนต์เก่ามากก็จะฟาร์มมาก็ได้เป็นตัวละครตัวนี้ นะครับเป็นร่าง SR ร่างธรรมดาก่อนนะที่เราจะฟาร์มได้จากตอนร่างต้นเลยก็คือร่างนี้นะครับก็คือทำร่างนี้เป็นร่างหลัก 1 ตัวทำเป็นร่าง SR มาอัพ SA มา 10 ตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นร่าง SR ร่างนี้เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าครับใช้เหรียญของด่านจักรวาลที่ 6 ด่านเก่าแหละนะใช้เหรียญเบจิต้าเหรียญแชมป้าเหรียญวาดอสเรียกว่านไปนะครับทำเป็นร่างหลัก 1 ตัวแล้วก็ทำเป็นร่างนี้อีก 4 ตัวเอามาบดเส้นทางให้กับร่างหลักตัวนั้นนะครับที่เราอัพ SA ไปแหละนะ พอบดเส้นทางครบ 4 ทางก็สามารถทำ 100% ได้เลยแล้วก็มาเปลี่ยนร่างเป็นร่าง TUR ร่างนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้เหรียญของจักรวาล อีเวนต์ใหม่เนี่ยที่เป็นจักรวาลนั่นแหละ Universal Saga นะเป็น Story Event นะครับก็ฟาร์มเหรียญมา 10 เหรียญก็จะเปลี่ยนร่างเป็นร่างคาเบะร่าง Super Saiyan 2 ได้นะครับเป็นร่างนี้นั่นเองเหมือนที่ผมทำเนี่ยแหละก็กลายเป็น 100% Super Saiyan 2 คาเบะเลย ก็คือร่างนี้นะครับผมเป็นร่างที่สูงสุดของตัวละครตัวนี้แล้วนะฮะน่าจะไม่ได้ไปต่อแหละถ้าไปต่อก็คงเป็น LR นะครับประมาณนี้นะมันตันที่ร่างนี้แหละนะฮะ ก็สำหรับ status นะครับ HP 11,000 นะฮะ 11,400 นะครับ ATK 10,000 Defense 7,600 นะก็ถือว่าโอเคใช้ได้สำหรับสายฟรีเลยผมว่าอันนี้ให้ผ่านนะครับ skill ผู้นำนะครับ TQ ไทยหรือว่าสีเขียวเนี่ยคีบวก2แล้วก็ HP ATK Defense บวก 30% นะนำได้ไหมนำได้แต่ว่าอย่ามานำดีกว่าตัวฟรีสมัยนี้มันดีกว่าเยอะเลยนะฮะที่มันนำได้นะ แล้วก็ถ้ามาตายผม Supreme Damage แล้วก็ไม่มีอะไรมากตีแค่ Supreme Damage เฉยๆนะตีแบบ Supreme Damage ใส่ศัตรูเฉยๆแค่นี้เองไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มมันก็คือเป็น damage แบบ Supreme Damage นะครับแค่นี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรก็สำหรับ passive skill ของตัวละครคาเบะไซย่าทูนะครับผมมาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง นะฮะ ตบปากแม่งได้ไหมเนี่ยฮะรำคาญ แล้วก็นะครับมาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม ATK เนี่ยบวก 80% นะครับให้ทำการโจมตีถ้าไม่ตายนะฮะแล้วก็มีโอกาส critical เนี่ย บวก 7% นะต่อจำนวนตัวละครในทีมของเราที่เป็น Universe Saga นะครับก็คือยิ่งตัวละครในประเภทนี้เท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งมีโอกาส critical ให้กับตัวละครของคาเบะมากขึ้นเท่านั้นนะก็สูงสุดก็ สูงสุดนี่คือบวก1ตัวต่อ 7% ใช่ไหมถ้าสูงสุดก็ ทีมเราจะมีได้สูงสุดแค่6ตัวก็ประมาณ 42% ได้นับรวมตัวมันเองด้วยนะครับก็จะกลายเป็นโอกาส critical เนี่ย40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะถือว่าเยอะนะโอกาส critical 40% กว่าเนี่ยถือว่าเยอะนะคือเกือบ high chance นะก็คือเกือบ 50% แล้วนี่คือไม่ได้นับการปลดทางหรือว่าปลดเส้นทางนะถ้านับรวมด้วยนี่คือโอกาส critical ประมาณ 50% ได้เลย ก็คือถ้านับแบบตามเองตามตัวเกมนี่คือก็โอกาส critical แบบว่า high chance เลยอะ50% ถือว่าเยอะนะฮะอันนี้โดยรวมก็ถือเป็นตัวละครที่ตีแรงระดับหนึ่งนะสำหรับสายฟรีนะครับแล้วก็มีโอกาส critical เนี่ยง่ายมากนะสูงสุดก็ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมพูดไปแหละนะแต่ว่าถ้าจัดเป็นทีมแบบ ทีมอื่นที่ไม่ใช่ทีมจักรวาล6หรือทีม Universe Saga เนี่ย มันอาจจะมีโอกาส critical น้อยลงไปหน่อยอย่างเช่นทีมของเพียวไซย่าหรือทีมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่ได้มีตัวละครใน Universe Saga เยอะเท่าไหร่เนี่ยอาจจะมีโอกาส critical ให้กับตัวละครตัวเนี้ยน้อยลงไปหน่อยนะแต่คือก็ไม่ได้เสียหายอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจัดในทีมอื่นก็จัดได้แล้วแต่คนจะใช้แล้วกันจะใช้ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่นะแต่คือถ้าจะให้ดีสุดก็คือจัดแค่2ทีมก็คือ Universe Saga แล้วก็ทีมของ Universe 6 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็แนะนำนะแนะนำให้อัพเบิลมานะครับจะดีสุดนะเพราะว่าโอกาส critical มันได้ง่ายอยู่แล้วไงส่วนมากก็มีงานให้ทำไม่กี่งานหรอกตัวเนี้ยนะก็ในอย่างเช่นด่าน ECA โกคูไคโอเคนอะไรเงี้ยหรือว่าด่านแบบ ที่มันต้องใช้จักรวาลที่6ในการเล่นหรือว่าทีมตัวโบนัสหรือว่าอะไรเงี้ยก็น่าจะให้ตัวนี้มาเล่นได้อยู่นะครับก็ คงไม่มีอะไรมากนะงานให้มันทำเนี่ยก็เป็นตัวฟรีน่าสะสมเหมือนกันนะตีแรงก็ใช้งานจริงก็ถือว่าน่าจะโอเคในระดับหนึ่งเลยผมว่านะ ก็เดี๋ยวต้องมาเล่นในจริงอีกรอบหนึ่งว่ามันจะเก่งขนาดไหนเล่นจริงอะนะ ก็โอเคนะก็ประมาณนี้แหละสำหรับตัวละครตัวฟรีสายโจมตีอย่างคาเบะนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นจริงเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะเล่นในทีมของ Full Power นั่นเองนะครับมีป๋าโอเมก้ามา support ให้กับคาเบะด้วยนะ คุณลุงโอเมก้า <laughs> คุณลุง โอเคนะครับมา เล่นในด่านของเบจิต้าบูอีโวนั่นเองนะครับเจอกับอาจารย์ตัวเองนะฮะ <laughs> อาจารย์เวจิต้านะเวจิต้าเซนเซ มา ก็นี้นะครับผมจัดทีม Full Power นะอย่างผมพูดไปแล้วก็ผู้นำเนี่ยเป็นโกคู4ของผมนะครับแล้วก็ผู้นำของตัวเพื่อนเป็นของโบลี่นะ ซึ่งของโบลี่จะนำได้เยอะกว่าโกคู4นะครับก็เลยอาจจะ damage เนี่ย damage มันอาจจะแบบว่าไม่มากสุดนะสำหรับตัวละครสำหรับการทำคลิปรีวิวของผมเนี่ยถ้าจะให้มากสุดก็คือควรจะเอาโบลี่มานำให้กับตัวผมเองด้วยแต่ผมไม่มีก็เลยเอามานำไม่ได้นะครับแล้วก็ ทีมนี้นะครับผมจัดตัวละครในประเภทของ Universe Silver Saga มา3ตัว ถ้านับรวมตัวมันเองแล้วก็นับก็จะกลายเป็น3ตัวนะก็ประมาณโอกาส critical จะประมาณ 21% โอกาส critical สำหรับคาเบะจะกลายเป็นประมาณ 21% นะเพราะมีตัวของ Universe Silver Saga เนี่ยอยู่ในทีม3ตัวนั่นเองก็คือจะมีคาลิฟูล่านะครับแล้วก็มีเคลตัวฟรีแล้วก็มีคาเบะ ก็คือตัวมันเอง ตัวฟรีเหมือนกันนั่นแหละ ก็มาดูกันว่าคาเบะมันจะ critical ง่ายขนาดไหนนะฮะ ตายหาไปแล้วนะครับ มาล่าง2ป่าเบบู โอเคนะครับมา ตอนนี้ก็มีลิงก์ของเบจิต้าซูเปอร์เบจิต้านั่นเองซูเปอร์เบจิต้านะลิงก์กับคาเบะได้ดีนะเรื่องลิงก์ damage แต่ว่าเรื่องลิงก์คีนี่คือไม่ดีเลยอย่างที่เห็น เพราะว่าคาเบะมันลิงก์กับพวกจักรวาลน่าจะเข้ากันได้ดีกว่าเรื่องลิงก์คีนะแต่ว่าเรื่อง ATK นี่คือต้องลิงก์กับเบจิต้าซูเปอร์เบจิต้าถึงจะดีสุดนะครับอันนี้ เพราะว่ามีลิงก์ของไซย่าพันด้วยนะไซย่าอะไรสักอย่าง <laughs> สายเลือดแท้นะฮะแล้วก็ไซย่าซูเปอร์ไซย่านะครับซูเปอร์ไซย่าเลสกิล โอเค ไซย่าไพรส์นั่นเอง มา รอบนี้รอบแรกตีเท่าไหร่ damage นะครับ 701,000 นะ 700,000 damage เหรอ ใช้ได้อยู่นะ แต่มึงไม่ critical ก็เท่านั้นแหละเพื่อน <laughs> ไม่ critical ตีเข้ายังโอ้โหตีเข้า 150,000โดนตบดอกละ 30,000 นะ defense มันน้อยเนี่ยอย่างที่ว่านะด่านเก่ายังโดนตีแรงเลย แล้วก็นี่ป่าเบเราโชว์ไป มึงดูนี่นี่คืออาจารย์มึง ดูแล้วนำไปใช้ เป็นไงเรื่อง damage ก็แทงได้สบาย เคฟ้าครับคัชแคนนอน กระสุนสั่งตายกระสุนแดงจัดไป 270,000 ตายห่า ตัวนี้นี่คือจะได้ ECA ในอนาคตนะเซลเจแปนนี่ได้ ECA ไปแล้วสำหรับคาลิฟูล่าตัวตู้นั่นเองตัวสีฟ้า ได้ ECA พร้อมกับเคลไอเคลตัวสีเหลืองอะ ซึ่งแต่แรกมันก็เก่งอยู่แล้วไม่รู้จะ ECA ทำไม <laughs> คือ ECA ขึ้นไปแล้วมันเก่งขึ้นไปเดิมกว่าเดิมอีกนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะ ECA ทำไมนะอันนี้ก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน <laughs> โอเค เคลอยู่หลังสุดน่าจะได้วนมา support ให้กับของคาเบะนะครับ คาเบะจะได้ตีแรงขึ้น เดี๋ยวต่อไปจะได้ดูแล้วว่าพอมีลุงโอเมก้าเซรอนมา support เนี่ยมันจะตีแรงขึ้นขนาดไหนสำหรับคาเบะนะครับ จะได้มี buff ATK 40% มาเพิ่มนะน่าจะตีขึ้นประมาณหลัก 900,000 ไม่ก็ 800,000 เนี่ยแหละสักอย่างหนึ่งอ่ะ หรือไม่ก็ถึงล้านไปเลยนะผมเชื่อว่าอาจจะถึงล้านนะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะถึงหรือเปล่าไม่น่าถึงนะประมาณ 900,000 กว่าได้ ก็เดี๋ยวต้องรอชมกันนะฮะโอ้โห critical โอ้โหแม่ง โกคูสี่ใจเย็น <laughs> ไม่ต้อง critical ก็ได้โถเอ้ย จบเลยตายป่าเบบูเราออกมาแล้วตายแล้วไปแล้ว ร่างผมฟ้าธรรมดานี่ออกมาแป๊บเดียวไปแล้วไปร่างผมฟ้านั่นแหละ นะฟ้าเข้ม มา บูอีโวเรามาแล้วนะฮะโอเคเรามีคาเบะไปแล้วคาเบะกับเบจิต้าก็เล่นด้วยกันเหมือนเดิมนะแล้วก็ มีคุณลุงนะโอเมก้าชลอนมา support อีก 40% นะรอบนี้ มาดูกันว่าจะตีเท่าไหร่นะครับ ขอให้มา critical เถอะนะจะได้แบบโชว์หน่อยว่ามันจะตีแรงขนาดไหนเวลา critical จริงๆโอกาส critical ก็ถือว่าเยอะนะแบบว่าไม่ได้จัดในทีมอย่างเงี้ยไม่ได้จัดในทีมของ Universe Saga ก็ถือว่าเยอะนะประมาณ 21% ก็ถือว่าโอเคอะไรผมว่า ซึ่ง มันจะไม่ติดเนี่ยแหละนะมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่อะ มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยแหละประเด็นนะ ไม้ตายมาเท่าไหร่ 57,000 เหรอได้อยู่นะ ไม่ได้เลวร้ายมาก โอเค damage 990,000 นะฮะ จะขึ้นหลักล้านอยู่แล้ว ตุ้มไม่ขี้อีก500,000หลบได้เป็นไงล่ะไม่ยอมนะเว้ยหลบได้ อย่างน้อยก็ได้โชว์หลบอ่ะวะ ไป เซนเซ สอกหลังไปนะฮะ600,000 damage นะเยอะกว่า <laughs> ลูกศิษย์ไป100,000ถือว่าโอเคนะ damage 990,000ถ้า critical ก็ถือว่าโอ้โหโอเคแหละแรงเลยแหละนะ มันจะเหมาะกับทีม Universe 6 มากกว่าผมว่านะ จับทีมอย่างนี้ไม่น่าเหมาะ มันงานก็ไม่ได้มีให้ทำเท่าไหร่หรอกนะอย่างที่ว่าแหละ จัดในทีมจักรวาลมันน่าจะโอเคสุดแล้วแหละผมว่าโอเคสุดแล้วนะ อย่ามาจับทีมผมแล้วกัน แต่ถามว่าจัดได้ไหมก็จัดได้แล้วแต่คนเล่นนะอยากให้จัดในทีมยังไงก็จัดไปเถอะนะฮะ แต่คืออย่างที่ว่าน่ะจัดในทีมจักรวาล6หรือว่า Universe จะดีกว่าอยู่แล้วนะฮะ มันจะได้มีโอกาส critical บ่อยๆหน่อยจะได้แบบคีง่ายๆไปเลยไม่ต้องมาอะไรมากนะฮะ ซึ่งทีนี้ก็ โกคูสีน่าจะปิดฉากได้เหมือนเดิมผมว่านะ แม่งยิงกันเถื่อนอยู่ด้วยตอนเนี้ย มัน critical อีกแล้วเหรอ จะขี้บ่อยไปไหนเนี่ย <laughs> ขี้อีกแล้วโอ้โห คาเบะกูเพิ่งโชว์ไปได้2 turn ฮัลโหลตายแล้วเหรอ เรียบร้อยครับโบลี่เราโบลี่จังโมโหแล้วไป ไม้ตาย ทุ่มเรียบร้อยโบลี่นี่คือได้โชว์ทุกคลิปอะ แทบจะทุกคลิปนะโบลี่ ผมก็ไม่ได้มีตัวมันนะแม่งก็ได้โชว์ตลอดนะตัวเพื่อนเนี่ยแหละได้โชว์นะ หลายคลิปแล้วผมสังเกตมาหลายคลิปแล้วโบลี่ฟูลเวอร์เนี่ย เดี๋ยวตอน5ปีต้องได้มาแล้วมั้ง5ปีที่มันเป็นกาชาของโกจิต้านะผมต้องเปิดแล้วได้มาแน่เลยโบลี่เนี่ยโบลี่จังเนี่ย ใจจริงก็อยากได้เหมือนกันนะมันก็ยังเก่งอยู่แหละแล้วก็เป็นผู้นำฟูลเวอร์ด้วยผมขาดผู้นำเต็มไง ผู้นำแบบ 170% เนี่ยผมยังขาดอยู่ ซึ่งผมก็จะเป็นอะไรที่ดีมากผมได้มานะจะดีใจมากเลย โอเคนะก็ประมาณนี้แหละ <laughs> สำหรับคาเบะบอกนี่คือคลิปรีวิวของกูจริงเปล่าวะมันคลิปรีวิวของคาเบะหรือคลิปรีวิวโกคู4ฟูลเวอร์กันแน่วะเนี่ยนะแม่งรีวิวแค่2รอบไปหาตีแค่2รอบแล้วก็จากไปเลยไม่ critical สักรอบเลย <laughs> น่าสงสาร นะก็นั่นแหละอย่างนั้นก็ได้เห็นว่ามันตีเท่าไหร่แล้วกันนะฮะ โอกาส critical ก็ถือว่าเป็นแค่โอกาสเฉยๆนะตีไม่คีสักที <laughs> ตีไม่คีสักรอบเลยนะก็เดี๋ยวต้องไปเล่นในแบบว่า ด่านอื่นน่าจะโอกาสคีได้ดีกว่านี้ในทีมอื่นสินะฮะแต่คุณก็ไปเล่นเอาเองแล้วกันทำมาเองแล้วก็เล่นเอาเองจะได้รู้ว่ามันคีง่ายขนาดไหน แต่ผมก็ขอยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่ามันคีง่ายนะไม่ใช่ว่าคียากคีง่ายนะครับถ้าอยู่ในทีมของ Universe 6 หรือว่า Universe Cyber Saga นะจะคีง่ายมากเลยผมเคยเล่นมาหลายรอบแล้วตัวเนี้ยนะคีง่ายนะครับ ถือว่าเป็นตัวฟรีที่เก่งนะเรียก damage แต่เรื่องแท้งนี่คืออย่าหวังนะเรื่องแท้งนี่ defense มันน้อยอยู่แล้วนะอย่างที่ว่าแหละมันไม่ได้มี buff defense เลยอ่ะมันเป็นตัวปอกของทีมด้วยนะฮะ ก็ งานที่มาเหมาะก็คือน่าจะเป็นงานของตัวละครที่เป็นตัวละครสีฟ้าที่เป็นศัตรูสีฟ้าน่าจะเหมาะนะครับแล้วก็เป็นด่าน ACA เฉพาะอย่างเช่นด่านโกคูบูไคโอเคนเนี่ยเหมาะสุดแล้วนะเพราะว่ามันในนั่น มันเป็นตัวละครสีฟ้าก็เป็นตัวโบนัสของทีมด้วยนะเป็นตัวโบนัสของจักรวาลที่6ด้วยนะฮะก็น่าจะเหมาะสุดแล้วอันนี้ นะก็นั่นแหละประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวของคาเบะนั่นเองนะฮะแต่เหมือนไม่ใช่คลิปรีวิวของมันเท่าไหร่นะเป็นคลิปรีวิวของโกคู4มากกว่าเป็นคลิปรีวิวของโกคู4กับ โบลี่จังนะฮะแม่งไม่ได้โชว์หาเหวเลยนะมาอ่านภาษีให้ฟังเฉยๆประมาณนี้ <laughs> สำหรับคาเบะนะก็นั่นแหละประมาณนี้นะถือว่าเก่งนะโดยรวมถือว่าเก่งแต่ก็ไม่ได้เก่งเท่าตัวฟรีสมัยนี้หรอกแต่ก็ถือว่าตีแรงระดับหนึ่งใช้ได้อยู่นะฮะ โอเคนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวสายฟรีของคาเบะนั่นเองนะก็ถือว่า จบไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ทางคลิปสามารถบอกกันมาได้นะครับผมก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็สวัสดีครับบายไปแล้ว <laughs> โอเคไปแล้ว